何
ฮัลโหลตอนนี้กำลังมากินราเมงข้อสอบกันนะจ๊ะเป็น
日本語は
Medium คืออะไรอันนี้หมายถึงอะไรอ่ะ
ร้านดัง นี่เขาจะมีแบบว่ามาให้เราวงอย่างนี้ เป็นเหมือนทำข้อสอบ ว่าเราจะเอาอะไรมั่ง
え、スープ、スープの濃さ。うん。
นี่ เรากำลังทำกันอยู่ อย่างเช่น
多いか少ないか
เหมือนกับประมาณว่าเผ็ดมากเผ็ดน้อยใส่กระเทียมไหม
濃い濃いしょ
ใส่หมูไหม เส้นเอาเยอะเอาน้อย
ちょ
คนเริ่มมาเยอะแล้ว
ประมาณนี้ ตอนนี้เรากำลังต่อคิว
เขาไม่เข้าใจเหรออันเนี้ย
กับร้านร้านอะไร
คืออะไรอ่ะหมายถึงอะไร
อันนี้มันเป็นอันนี้มันเป็นน้ำซุปเหมือนคล้ายๆว่าจะเอาความเข้มข้นขนาด
สักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวโซดา
เอา medium เนาะ
จะให้ดูแป๊บนึงนี่อยากให้ดูบรรยากาศร้าน
มีเดียม
เขาจะเป็นนั่งเหมือนแบบนั่งเหมือนแบบ เขา นั่งเป็นคอกๆเหมือนทำข้อสอบอะ
ใช่ไหม
นี่ กำลังจะ กดตังเราก็ต้องหยอดแบงค์ไปเหลืออีกแบงค์หนึ่งใช่ไหม
นี่ได้คูปอง ใช่ใช่แบงค์หนึ่ง
อ่ะแบงค์หนึ่งใส่ไปถ้วยหนึ่งประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบเยน ใส่เงินไปปึ๊บ
แล้วก็กด
แล้วก็กด แล้วเดี๋ยวก็จะได้คูปองออกมา
แล้วก็ได้คูปองมา แล้วก็เงินทอน
นี่ แล้วก็เงินทอน นี่ตอนนี้มานั่งแล้ว พี่เจมส์
กดปุ่ม
เขาว่าไงนะโอเค ต้องเอาตั๋วให้เขาโอเค
ใช่
นี่เรามานั่งแล้ว แล้วก็เอาบิลที่เราเอาที่เราเขียนเอาไว้อะเหมือนทำข้อสอบเอาให้เขาไปแล้วก็ให้ตั๋วที่เราได้มา แล้วก็รอนั่งหม่ำราเมงกัน นี่นั่ง วางน้องเบียร์ น้องเบียร์ไอ้กวางอะกวาง บ๊ายบาย เอ พี่ไก่พาสรามากินเพราะว่าอันนี้เป็นราเมงข้อสอบร้านดังคือแบบ คือพี่เจมส์ไกด์น่ารักมาก คืออยากได้อะไรจัดให้หมดมากับ World Discovery Travel นะจ๊ะเดี๋ยวกินแล้วพาถ่ายให้ดู ตอนนี้มาแล้วราเมงของเรา ก็คือจะตามที่เราสั่งเลยอะค่ะ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฮัลโหลมาชิมกันเห็นไหมราเมง ตอนนี้อยู่ที่ราเมงข้อสอบ ร้านที่ควรจะต้องมานะจ๊ะ ถ้าเป็นทัวร์อื่นก็คงไม่ได้มา แต่อันนี้มากับ Discovery World Discovery Travel แบบจัดให้ชอบมากๆเลย อืมน้ำ คือแบบนัวมาก โอ้ยเลิศ อืม อร่อยมากเลยอ่ะ วันก่อนโซดาไปกินราเมงร้านหนึ่งมา น้ำจะเป็นเหมือนกับน้ำเหมือนแบบ นมนมอ่ะ โซดาไม่ค่อยโอ อันนี้อร่อยมาก อืม
ฟิน
อืม อือหือที่เด็ด และอากาศตอนนี้ ศูนย์องศาได้มั้ง แล้ว มากินร้อนๆแบบมันฟินมันใช่มากเลิศ อือหือ ไม่อยากจะพูดว่าเด็ดมากว่าไงสาวๆยังไง เห็นไหมทีเด็ดมากๆเลยร้านนี้เลิศมากๆอร่อยเนาะ คือแบบฟินแต่คือมันอยู่ที่ความชอบนะว่าเราเขาบอกว่าแบบเจ้าเส้นเยอะเส้นน้อยเผ็ดมากเผ็ดน้อยใส่กระเทียมมากกระเทียมน้อย หน้าเราเราเอาหน้าเส้นเยอะๆเนาะเส้นเอาเยอะๆเลยเดี๋ยว แล้วดันเอาเอาเอากลางๆเราก็ไม่รู้เนาะ ก็วันนั้นเราไปกินกันเส้นอย่างกับยักษ์เลย อือหืออร่อย รสอ่ะชอบ กวางถ้าเกิดไปทัวร์อื่นไม่ได้เนาะ เพราะว่าอันเนี้ยพามาแบบดีเรา request อะไรก็ได้หมดเลยเนาะดีอ่ะ อืมฟินอ่ะ คือถ้าเกิดว่ามากับทัวร์อื่นไม่น่าจะได้เพราะว่าหลายคนบอกไม่มีแต่อันเนี้ยดีจริง ฟินเนาะ แล้วร้อนๆ คือเหมาะมากกับอากาศหนาวๆอือหือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มากินแบบว่าต้นตำรับเลยที่ญี่ปุ่นเลิศอ่ะ ปกติก็ชอบกินราเมงนะแต่ไม่ชอบน้ำที่มันเป็นน้ำแบบเหมือนเหมือนน้ำครีมครีมไม่ชอบ อร่อย หมู กิน ถ้าแบบ เราไม่เคยมาญี่ปุ่นเลยอ่ะมากับทัวร์ก่อนก็ดีเพราะเราไม่รู้อะไรเลยแต่ว่าถ้าคนมาเองเป็นก็คือมาเองก็ได้ แต่ถ้ามากับทัวร์ก็จะแนะนำเราว่าควรจะไปไหนดีเพราะบางทีเราก็ไม่รู้ไปไหว้พระไปกินอะไรอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่รู้จะเอาทัวร์ไหนกลัวโดนหลอกก็ถามโซดามาได้ค่ะ เพราะกับบริษัทนี้เขาแน่นอนมากเลยโซดามากับ World Discovery Travel นะ โซดาก็อยากจะแนะนำให้เพราะว่าแบบเขาพาโซดามาเที่ยวแล้วแบบมันดีอ่ะ โซดาเป็นคนชอบกินแบบนู่นนี่นั่นแล้วเขาแนะนำได้อะ เดี๋ยวจะไปละ ไปแล้วนะสาวๆ อร่อยไหม สุดยอด โอเคไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะจุ๊บๆ